จงเชื่อมั่นในตัวเอง ประกาศว่าตัวของเรามีความรู้ มีศักยภาพ มีคุณภาพขนาดไหน ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการที่ตัวของเราเองมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อและศรัทธาในความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ เราจะไม่กลัว เราจะไม่กังวลกับอะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเลยนะคะ คนที่เชื่อมั่นในตัวเองจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากถึง 99% เลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะไม่ให้ค่าน้ำลายราคาถูกของผู้อื่น ที่มาจัดมาตัดสินเราหรือมาคิดกับเราในมุมมองต่างๆนะคะ เพราะเรายึดมั่นเชื่อมั่นในความรู้ในศักยภาพ ในคุณภาพ ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเรา และข้อสำคัญนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองแล้ว ก็อย่าหยุดการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองขนาดไหน เราก็ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และพัฒนาคุณภาพศักยภาพของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ